คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำท่านผู้ชมในการใส่เสียง Sound Effect Sound Music ในโปรแกรม CapCut แบบง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับเบื้องต้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่โปรแกรม CapCut แล้วก็มาเลือกแถบเมนูที่ชื่อว่า Audio ก่อนนะครับอพอเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะเข้ามาสู่ หน้าตา เสียงตรงนี้ให้นะครับ อันแรกนะครับ Import เนี่ยเขาจะให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าท่านผู้ชมจะเลือกไฟล์เสียงในเครื่องของท่านผู้ชมมาใช้ก็ได้นะครับ หรือว่านะครับวิธีการต่อไปก็คือท่านผู้ชมสามารถเลือกใช้เสียงใน CapCut ที่เขามีอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงที่ตรงนี้ครับ Music ตรงนี้ด้านล่างนะครับ พอท่านผู้ชมคลิก Music เนี่ยมันจะมีทั้ง Walk มีทั้งอะไรนี่เอ่อ Travel มีทั้ง Party มีทั้ง Chill มีทั้ง Sad แบบนี้ครับ ก็จะเป็นโทนของ ดนตรีนั่นเองนะครับ อย่างเช่น Walk อ่ะ เรามาเลือกดู Walk ก่อน เวลาท่านผู้ชมเลือกนะครับ ให้ท่านผู้ชมอย่าเลือกตรงที่เป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้เฉพาะตัวโปรนะครับ แต่ว่าตัวที่ไม่มีแบบนี้ใช้ได้นะครับ แบบนี้ใช้ได้ นะครับ ลองฟังดู อ่าความยาวก็หนึ่งนาทีกว่าๆนะฮะ อ่าอันที่สอง อ่า ใส่วอล์กน่าจะชอบนะครับ ก็มีให้เลือกพอสมควรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะ มาดูตรงที่ sad เศร้าดูสิ อ่ะ sad เนี่ยเป็นแนวดนตรีโทนเศร้าๆนะฮะเดี๋ยวมาดูก่อนมีตัวฟรีไหมเนี่ย ก็มีตัวหนึ่งอ่ะ เออ อ๋อ sad sad ไม่ใช่ไม่ใช่ sad นี่เหมือน อ่ะอันนี้ sad นี่เหมือนไม่มีตัวฟรีนะครับท่านผู้ชม มีแต่ตัวเสียเงินทั้งหมด เอาเอาท่องเที่ยวแล้วกันเอาท่องเที่ยว อ่าเห็นไหมครับว่า เอ่อมีตัวฟรีอยู่นะครับ สมมุติว่าท่านผู้ชมจะเลือกใช้เพลงนี้ละอ่ะเอาเอาเอาเพลง Walk ในการเอาเลือกใช้เพลงเนี้ยท่านผู้ชมก็แค่คลิกซ้ายลากลงมาวางในไทม์ไลน์ได้เลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะลงมาในที่ไทม์ไลน์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ข้อควรระวังก็คือเวลาเราใช้งานเจ้าตัว เพลงจาก CapCut เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกลิขสิทธิ์สำหรับ YouTube นะครับท่านผู้ชมต้องบอกไว้แบบนี้ก่อน บางครั้งท่านผู้ชมตัดต่อใช้เพลงจาก CapCut เรียบร้อยแล้วเอาไปลงใน YouTube มันอาจจะฟ้องลิขสิทธิ์ขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะใช้งานเสียงเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์แล้วเอาไปลง YouTube เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องไปโหลดจากแพลตฟอร์มของ YouTube อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ให้สอนให้กับท่านผู้ชมเลือกเพลงฟรีใน CapCut ก่อนนะครับ ก็เลือกให้มันเหมาะสมกับงานของท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยเรามาดูเกี่ยวกับ Sound Effect กันต่อนะครับ คือช่องนี้อ่ะ Sound Effect ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ อืมมีเสียงโทรศัพท์ อืมเศร้ามีแบบธรรมชาติด้วย อ่า อ่า เห็นไหม อ่าอันนี้ก็เสียงแนวธรรมชาตินะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเสียงที่มันเป็น sound effect นะมันก็จะเป็นเสียงสั้นๆ สี่ห้า วิอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็น sound พวก sound music อะไรพวกนี้ก็จะเป็นนาทีสองนาทีสามนาทีแล้วแต่ นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเลือกใช้งาน เสียงในโปรแกรม CapCut ทั้งเสียง music แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมก็เลือกใช้ให้มันเหมาะกับงานท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนท่านผู้ชมทำอะไรเกี่ยวกับ CapCut ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ